ครับ ผมนายคุณากร ภิรมย์ฤกษ์ครับ รับบทเป็นสุเทพ
ผมนายพีระวุฒิ อศิริ รับบทเป็นมัทนาครับ
อ้าโฉมวิไลยะสุภริยา มัทนาสุรางสี พี่รักและก่อนอภิรตี บ่มิเว้นเสน่หนัก บอกหน่อยเถิดว่าดารุณีเจ้าก็จะยอมสมัครรัก
ตูข้าจะสมัครหรือมิสมัคร ก็มิขัดจะคล้อยตาม
จริงหรือนะเจ้าสุมัทนา วจนะเจ้าแถลง
ข้าขอแถลงวจนะตาม สุรเทวะโปรดปราน
รักจริงมิจริงฤาก็ไฉน อรทัยบ่แจ้งการ
รักจริงมิจริงก็สุรชาญชยโปรดสถานใด
พี่รักและหวังพระพุทธรัก และบ่ทอดบ่ทิ้งไป
พระรักสมัครนะพระหฤทัย ฤาจะทอดจะทิ้งเสีย
ความรักละเหี่ยอุระระทด ร้อนมิอาจจะคลอเคลีย
ความรักระทดอุระละเหี่ย ฤจะหายเพราะเคลียคอ
โอ้โอ๋กระไรนะสุมัทนา บ่มิตอบวจีพอ
โอ้โอ๋กระไรอะมะระง้อ มัทนามิพอดี
สุเทพนะปดิพัทธ์ มัทนาบ่เปรมปรี
แม้ข้าบ่เปรมปิยฉะนี้ พีกจะโปรดก็เสียแรง
ระยะสุภเลิศ บ่มิเกรงจะใจแข็ง
โอ้รูปวิไลยะมาละแรง รักก็จำจะแข็งใจ